อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 24 สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 24 สิงหาคม เรามาอัปเดตข่าวสารเรื่องตลาดซื้อขายกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากข่าวแรกเมื่อวานนี้ทางแมนยูไนเต็ดปล่อยตัวแบรนดอนวิลเลียมส์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 20 ปีให้กับนอริชซิตี้ยืมตัวตลอดซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยจากรายงานนะครับทางทัพปีศาจแดงจะได้เงินค่ายืมตัวครั้งนี้จำนวน 2 ล้านปอนด์และสำหรับเจ้าหนูแบรนดอนวิลเลียมส์กับการยืมตัวไปยังนอริชนะครับ เจ้าตัวจะเข้าไปยืนตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมทันที แทนที่ของดิมิทริส เกนูลิสที่เป็นตัวจริงในช่วง 2 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ วันนี้ร็อบดอลสันนักข่าวจาก ESPN นะครับได้ออกมาเผยว่าเวสต์แฮมยังไม่ยอมแพ้กับการตามล่าตัวลินการ์ดในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดรอบซัมเมอร์นี้ครับ และก็ได้สอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวกองกลางชาวอังกฤษรายนี้จากทางทัพปีศาจแดงมาร่วมทัพเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน แต่ทว่าก็โดนแมนยูไนเต็ดปฏิเสธกลับไป อย่างไรก็ตามครับร็อบดอลสันก็มั่นใจว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังไม่ละทิ้งความพยายาม กับการดึงตัวลินการ์ดกลับมาร่วมทัพอีกครั้ง ซึ่งเขามั่นใจว่าเวสต์แฮมจะยื่นข้อเสนอจำนวน 25 ล้านปอนด์ตามที่ทัพปีศาจแดงเรียกร้องในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดรอบนี้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเอดูอาโด คามาวิงกากองกลางดาวรุ่งจากแรนส์นะครับ ตามรายงานจากร็อบดอลสันคนเดิมนะครับได้เผยว่าแมนยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทัพ แต่ทว่าณตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆทั้งสิ้น ให้กับทางต้นสังกัดของนักเตะพิจารณา ทางด้านนักข่าวคนดังอย่างฟราบิซิโอ โรมาโนก็ได้เล่นข่าวนี้เช่นกันนะครับ ว่าแรนส์พร้อมจะขายกองกลางรายนี้ออกจากทีมในราคา 30 ล้านปอนด์แต่ทุกอย่างครับก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอจากหลายๆสโมสร ที่จะยื่นเข้ามาให้กับพวกเขาพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของพอล ป็อกบานะครับ วันนี้ตามรายงานจากสื่อสเปนก็คือ ABC ได้ออกมาระบุว่าเรอัลมาดริดยอดทีมจากสเปนกำลังวางแผนจะเซ็นฟรีพอล ป็อกบาในช่วงซัมเมอร์หน้าครับ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นจะมีคู่แข่งหลายทีมเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเปแอสเชหรือว่าจะเป็นยูเวนตุสอดีตทีมเก่าของป็อกบา ซึ่งตอนนี้ตามรายงานนะครับพอล ป็อกบาก็กำลังพิจารณาทางเลือกของเขาอยู่ ว่าจะเอายังไงกันแน่ แต่ทั้งนี้ก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับที่ป็อกบาจะเลือกขยายสัญญาฉบับใหม่กับทัพปีศาจแดงออกไป โดยณตอนนี้บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดเองก็กำลังเร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับป็อกบาอยู่เช่นกันครับ และนอกจากนี้ตามรายงานของ ABC นะครับก็ระบุว่าการที่เรอัลมาดริดเพิ่งจะปล่อยตัวมาร์ตินโอเดการ์ดออกจากทีมให้กับอาร์เซนอลไปนั้น ก็เพื่อเป็นการหาทุนเซ็นสัญญากับพอล ป็อกบาในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งทางเรอัลมาดริดครับก็มองว่าป็อกบาจะเป็นตัวแทนระยะยาวของลูก้าโมดริชได้อย่างลงตัวครับ เรามาที่เรื่องราวต่อไปของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะครับ หลังจากจบเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอเซาท์แฮมป์ตัน1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะทีเดียวว่าทำไมโอเล่กุนนาร์โซชา จึงไม่เปิดโอกาสให้กับกองกลางชาวฮอลแลนด์รายนี้ลงสนามบ้าง ทั้งที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกคือหนึ่งในกำลังหลักของทีม จนมีกระแสข่าวออกมาว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกควรจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในรูปแบบสัญญายืมตัวก่อนดีไหมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามครับวันนี้เดอะไทม์สื่ออังกฤษนะครับก็ได้ออกมาเผยว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกยังคงมุ่งมั่นที่จะเอาชนะใจโอเล่กุนนาร์โซชา และกลายเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทีมให้ได้ โดยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเอเย่นของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกก็ได้ข้อเสนอมากมายจากหลายสโมสรทั่วยุโรปที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีม แต่ทว่าตัวเอเย่นคนนี้ครับก็ได้ตอบปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามา ดังนั้นก็ชัดเจนมากครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ตัวดอนนี่ต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมครับ นอกจากนี้นะครับทางเดอะไทม์ก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมกับเรื่องของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกว่าโอกาสลงสนามของเขาจะมากหรือน้อยในทีมของโอเล่กุนนาร์โซชาในซีซั่นนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่เหลือนี้ของทัพปีศาจแดง จะได้กองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทัพหรือไม่นั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของรูเบน เนเบสกองกลางเนื้อหอมจากวูฟแฮมตันนะครับ วันนี้รายงานจาก 442 ได้ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้ที่ผ่านมาโอเลกุนนาร์โซชาจะใช้เงินไปมากกว่า 100 ล้านปอนด์แล้วสำหรับตลาดรอบนี้ แต่ด้วยการที่ทัพปีศาจแดงยังคงมีจุดอ่อนตรงแผงมิดฟิลด์ตัวกลางทำให้น่าจะมีการเสริมทัพอีกครั้งในตำแหน่งนี้ ซึ่งก็มีเวลาอีกประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้น โดยตอนนี้ครับจากรายงานของ 442 ได้เผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังต้องการเงินทุนเพิ่มเติมสำหรับดึงตัวรูเบน เนเบสจากวูฟแฮมตันซึ่งถูกตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ทำให้ตอนนี้ครับหลายสื่อจับจ้องไปที่ดีลระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเจสซี่ลินการ์ดเพราะว่าทัพขุนค้อนก็อยากจะได้ตัวลินการ์ดไปร่วมทัพแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าพร้อมจะจ่ายที่ราคา 25 ล้านปอนด์หรือไม่ครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งครับแมนยูไนเต็ดก็อยากจะปล่อยฟิลโจนออกจากทีมแต่ทว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่ามีสโมสรไหนบ้างที่แสดงความสนใจกองหลังรายนี้เข้ามา โดยทัพปีศาจแดงอยากจะลดภาระค่าเหนื่อยที่ไม่จำเป็นออกไปซึ่งฟิลโจนเองก็แทบจะไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตัวฟิลโจนครับก็รับค่าเหนื่อยกับทัพปีศาจแดงสูงถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กับการขยายสัญญาฉบับใหม่ตอนที่โอเลกุนนาร์โซชาถูกแต่งตั้งเข้ามานั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับ วันนี้รายงานจากมาก้าสื่อยักษ์ของสเปนออกมาระบุว่า ในช่วงซัมเมอร์หน้าครับจะมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปรุมแย่งลายเซ็นกองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทัพ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะต้องมีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรเหล่านั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งจากรายงานของมาก้านะครับได้เปิดเผยสัญญาของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์กับดอร์ทมุนด์ระบุว่าวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ครับค่าฉีกสัญญาจำนวน 75 ล้านยูโรจะเริ่มต้นใช้งานได้ทันที ซึ่งนั่นจะทำให้หลายๆสโมสรทั่วยุโรปสามารถยื่นข้อเสนอและเปิดโต๊ะเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะได้ทันทีครับ โดยณตอนนี้มาก้าได้เผยว่ามีอยู่ 5 สโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีสิทธิ์ดึงตัวเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ไปร่วมทัพมากที่สุด ประกอบไปด้วยเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม